เรื่องเล่าผีสั่งสอน โดยอาจารย์ยอด เรื่องเล่ามีอยู่ว่าเมื่อคนที่เข้ามาอยู่บ้านต่อไม่ยอมทำมาหากิน ผีจึงออกมาสั่งสอน เรื่องเล่าของป้าน้อย ผู้มีอายุห้าสิบปี เป็นคนรูปร่างอ้วน อยู่แต่กับบ้าน ไม่ค่อยได้ออกไปทำงานทำมาหากิน นั่นก็เพราะว่าผัวทำงานให้มีเงินเดือน เมื่อก่อนก็รูปร่างผอม แต่อยู่มามีลูกคนแรก พอคลอดมาก็ตายทันที ป้าน้อยก็ได้เริ่มอ้วนขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ไม่มีลูกอีกเลย ก่อนตายไปรู้ว่าผัวมีเมียอีกคนนึง และแอบมีลูกสาวด้วยกัน ส่วนบ้านที่แกอยู่ก็ถูกปิดตายลง เพราะผัวแกย้ายไปอยู่กับเมียอีกคนนึง บ้านจึงเกิดถูกทิ้งให้ร้างไว้นาน พอดีมีพี่คนหนึ่งเดือดร้อนเรื่องเงิน ไม่มีที่อยู่ จึงเข้าไปขออยู่อาศัย เพราะผัวที่ย้ายไปก็ยังไม่ได้ต้องการบ้าน หรือเอาไปทำอะไร ไอ้พี่คนนี้ก็เลยได้อยู่บ้านป้าน้อยต่อ ทั้งที่ก่อนป้าน้อยตายไอ้พี่คนนี้ก็มายืมเงินป้า แกทิ้งไว้สามหมื่น แต่ก็ยังไม่ได้คืน อ้างว่าไม่มีเงิน พอมาอยู่ต่อก็ยังไม่ได้ทำมาหากินอันใด ป้าน้อยแกเลยเข้ามาฝัน มาหลอกให้ไปหาเงิน ทำเงิน ทำงาน ยืมไปชดใช้คืนแก ส่วนตัวพี่แกเองไม่มีเงิน ไม่มีงานทำ ตอนเมาจึงไปด่าผีป้าน้อย และในคืนนั้นเอง ผีป้าน้อยมาหลอก มาบีบคอ เล่นเอาเกือบตายเลยพี่แกวิ่งหนีออกจากบ้าน และได้ไปอยู่บ้านแม่ หลังจากนั้นผีป้าน้อยแกก็เฮี้ยน คอยหลอกคอยหลอนตลอดเวลา จนพี่แกต้องไปทำงานหาเงินทำบุญชดใช้ให้กับผีป้าน้อยจึงสงบลง และหลังจากนั้นพี่แกก็มีงานทำต่อไปได้ด้วยดี